รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุหูหิ้วนะครับ ยี่ห้อ Panasonic นะครับ โมเดล อาร์ เอ็กซ์ เอฟ เอ สี่ร้อย นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ทั้งวิทยุทั้งเทป ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ บ้านเรามีสายไฟแถมให้ยาว สอง เมตร หัวกลม ตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เสาวิทยุไม่หักไม่งอ เครื่องมีรอยบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลา ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ บ้านเรานะครับ เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ล้างถ่านสะอาดครับ ตัวนี้ไม่ได้รองถ่านให้นะครับ ใช้ถ่านเยอะนะครับ เป็นถ่านเบอร์ดีนะครับ ล้างถ่านสะอาดไม่มีสนิมนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลังนะครับ แล้วก็เปิดมาฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นหูฟัง ตรงนี้เป็นช่องไมค์นะครับ อันนี้ปุ่ม volume อันนี้ปุ่มโทนนะครับ เลื่อนมาด้านขวาจะเป็นวิทยุนะครับ
ผู้ประจำการ
วิทยุมีระบบ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ สาม ระบบ เลื่อนมาซ้ายสุดเป็น เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ มันจะขึ้นตรงนี้นะ สถานะไฟนะครับว่าเป็น เอฟ เอ็ม Stereo นะครับ
ใหม่ทุกนาย สามารถติดต่อพูดคุยกับทางบ้านได้
ถ้าตรงกลางนี่จะเป็นเอฟเอ็ม Mono
โดยมีครูฝึกผู้ฝึกและ
ซ้ายสุดจะเป็น เอฟเอ็ม Stereo นะครับ
วิชา
รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะครับ เลยจาก เก้าสิบสอง เป็น หนึ่งสองสาม Channel ที วี Sound นี่ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์บ้านเราเลยนะครับ
ยังอยู่ ต่ำสุดเริ่มต้น ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนโทร
เดี๋ยวทดสอบอัดนะฮะ อาจจะ
ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สามสี่เก้าเก้าเก้าทุกวันไม่มีวันหยุดในเวลาทำการ
วิทยุลงเทปนะครับ
เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
กด Record นะครับ
สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ประสานคุณค่าของวิตามินจากธรรมชาติบำรุงล้ำลึกให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้น
โทนปรับได้ปกติเลยนะครับนี่ฮะ
อย่างเห็นได้ชัด สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ยอดขายอันดับหนึ่งแปด
แล้วก็เลื่อนมาด้านซ้ายนี่เป็นฟังก์ชันเทปนะครับ กขวา ขวาซ้ายขวาเต็มระบบนะครับ ตรงนี้เปลี่ยนสายพานให้ใหม่แล้ว
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตซีแอนด์
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะครับ
อีประสานคุณค่าของวิตามินจากธรรมชาติ
จากวิทยุนะครับ
บำรุงล้ำลึกให้ผิวดูสว่างกระจ่างใสขึ้น อย่างเห็นได้ชัด สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี ยอด
ครับ ลองฟังระบบเทปเต็มๆนะครับ ระบบเทปจะมีเสียงดังครอกแครกหรือเสียงฮัมเบาๆเบามากนะครับ แต่เสียงดีนะครับ เสียงปกติเลยนะฮะ เสียงออกตามนี้เลยนะครับ เสียงดีมากนะครับ เดี๋ยวลองฟังเพลงไทยนะครับ เนี่ย
อยากรู้ อยากให้เธอลืมไปสักที
ระบบสเตอริโอแยกซ้ายขวาชัดเจนนะครับ
ลืมคนคนนี้จากวันนี้ไป
โอเคนะครับ ก็จบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ